สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาทำการรีวิวตู้ระบบของที่ฟาร์มใช้นะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับแล้วมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมแล้วมันคุ้มค่าไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าของที่ฟาร์มเราเนี่ยมันใช้ตู้ระบบเนาะซึ่งมันคือตู้ระบบไต้หวันนะครับผมมันเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาหางนกยูงเนาะ ตู้ระบบอันนี้คืออะไรเพื่อนๆลองมาดูใกล้ๆ ตู้เห็นไหมมันจะเป็นตู้2เขาเรียกนะตู้1ชุดแต่ว่ามันจะแบ่งครึ่ง2ช่องเนาะคือหน้าตัดมาประมาณ10นิ้วนะถ้าผมจำไม่ผิด10นิ้วลึก20นิ้วสูงประมาณ12นิ้วนะครับผมซึ่ง ตู้เนี้ยมันจะเป็นตู้ที่เขาเรียกนะสามารถ ปล่อยน้ำเข้าได้แล้วก็ปล่อยน้ำออกได้นะครับผมการปล่อยน้ำออกอ่ะเพื่อนๆลองดูตรงตู้เห็นไหม ไอ้ตรงจุดที่เป็นแบบว่าท่อตรงกลางอันนั้นอ่ะมันจะเป็นรูน้ำทิ้งซึ่งการเปิดน้ำทิ้งอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะ มันจะต้องยึดจากใต้ตู้นี้ นี่มันคือวาล์วตัวนี้นะครับเพื่อนๆ อันเนี้ยมันคือปิดอยู่ถ้าสมมุติว่าเราหมุนอะไอ้ตู้ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยมันก็จะไหลน้ำออกมานะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ เห็นไหมได้ยินเสียงน้ำไหม แล้วเนี่ยเห็นไหม ระดับน้ำตรงนี้มันก็จะลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ ทีนี้ปิดก่อน อันนี้ทำให้ดูเนาะเป็นตัวอย่าง เนี่ยก็คือข้อดีอ่ะคือมันสามารถแบบว่าเพียงแค่เราหมุนตรงนี้ ทีนึงมันก็จะไหลออกมาแล้วก็ตามที่ เราก็สามารถเลือกระดับน้ำตามที่เราต้องการได้นะครับว่าครั้งหนึ่งเราจะถ่ายน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำตู้นี้ให้ดูอีกทีนะนี่ตู้นี้นะเห็นไหมระดับน้ำอยู่เท่านี้นะเห็นไหม เดี๋ยวลองเปิดตรงนี้ดูนะครับ สมมุติเราถ่ายออกสัก 20% ก่อน เห็นไหมมันค่อนข้างเร็วนะเห็นไหมระดับน้ำมันลดลงเร็วมากนะครับ สมมุติว่าเราพอแค่นี้ เราแบบว่าต้องการเปลี่ยนน้ำแค่นี้นะครับวันนี้เราแค่ ปิดตรงนี้ มันทุกอย่างมันก็จะหยุดนะครับผม เห็นไหมอันนี้คือการปล่อยน้ำออกนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆมีอย่างเงี้ย หลายๆตู้แบบเนี้ย เราก็แค่ทำการเปิดวาล์วออกทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะ ไหลออกพร้อมๆกันแต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้สายยางอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองคิดดูว่าเราสายยางจุ่มลงไป ตู้นี้ปุ๊บได้แค่ตู้เดียวแต่ถ้าเราเปิดทั้งหมดอ่ะมันก็จะไหลน้ำออกทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่1เนาะเรื่องการที่มันถ่ายน้ำออกได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อต่อไปนะครับผมสำหรับตู้ระบบเนาะ คือข้อที่1เมื่อกี้มันคือการที่เราสามารถเปิดวาล์วข้างล่างตู้แล้วก็ไหลน้ำออกได้นะครับคือข้อดีข้อต่อไปอ่ะ คือการที่เราสามารถ เปิดวาล์วน้ำเข้า เปิดวาล์วน้ำเข้ามันจะดียังไงคือมันสามารถเติมน้ำพร้อมๆกันหลายๆตู้ได้นะครับ เพียงแค่เราเปิดวาล์วตัวนี้วาล์วตัวเนี้ย คือตู้ที่เขาเซตมาให้อะมันก็จะมีทั้งท่อน้ำทิ้ง ท่อที่เราเปิดน้ำออกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ท่อน้ำเข้าซึ่งท่อน้ำเข้าเนี่ยมันต้องใช้คู่กับเครื่องกรองคลอรีนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเดินระบบให้เสร็จแล้วอ่ะเราก็ทำการเปิดอันนี้มันก็อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถเปิดพร้อมๆกันได้หลายๆตู้นะครับซึ่งของที่ฟาร์มอ่ะจากที่ทดลองเนาะมันคืออันนี้มันขึ้นอยู่กับความแรงของปั๊มน้ำความจุของปั๊มน้ำของท่านๆด้วยนะครับว่า มันสามารถจุน้ำได้เยอะขนาดไหนแต่ของฟาร์มเนี่ยเวลาเปิดอ่ะผมจะเปิดพร้อมกันทั้งหมด4แถว4แถวคือเนี่ย6ช่อง1คือเท่ากับ1แถวเนาะผมจะเปิดดูพร้อมๆกัน4แถวนะ เนี่ยเห็นไหม มันสามารถเติมน้ำพร้อมกันได้หลายๆตู้นะครับซึ่งที่เราเปิดอยู่เนี่ยเราเติมน้ำพร้อมๆกันทั้งหมด24ตู้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราใช้สายยางแล้วเพื่อนๆมีตู้ที่มันแบบปริมาณเยอะๆ50ตู้ขึ้นไปเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาแล้วนะครับ แล้วข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติเพื่อนๆที่แบบว่าใช้ตู้ ที่แบบว่าเราสามารถหาซื้อตามทั่วไปที่แบบว่าไม่ได้มีช่องน้ำเข้าหรือน้ำออกอะไรอ่ะเวลาเราเติมน้ำไปแล้วเราไม่อยู่ดูอ่ะน้ำมันจะล้นออกมาเพื่อนๆพอเข้าใจไหมแต่ว่าตู้ระบบอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่เนี่ยหลังตู้ตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ ซึ่งช่องอันเนี้ยมันเอาไว้ทำเวลาสมมุติว่าเราเติมน้ำถึงระดับแล้วอ่ะมันน้ำอ่ะมันก็จะไหลออกไปรูนี้นะครับผมแล้วน้ำจากรูนี้อ่ะมันก็จะไปเชื่อมต่อกับท่อน้ำทิ้งกับชุดที่เราเปิดน้ำทิ้งตอนแรกนะครับผมซึ่ง มันก็จะหมดห่วงปัญหาเลยคือเรื่องที่เราเติมน้ำอยู่แล้วน้ำล้นออกจากตู้ปลามาอะไรเงี้ยคือสมมุติว่าไอช่องข้างหลังอ่ะมันเซตไปเท่าไหนอ่ะมันก็จะเท่านั้นเลยนะครับอันนี้ผมเปิดไปทั้งวันอ่ะระดับน้ำมันก็จะอยู่แค่นี้นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับที่แบบว่าเราเพียงแค่เปิดน้ำเข้าไปนะครับผม อันนี้ถ้าเพื่อนๆมองเห็นช่องไม่ชัดนะเราไปลองดูอันนี้ เห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย อันนี้นะครับคือช่องเขาเรียกว่าช่องน้ำล้นเนาะคือพอน้ำถึงระดับอ่ะมันก็จะล้นออกไปข้างหลังนะครับ มันก็จะไม่ทำให้แบบว่าตู้มันแบบน้ำล้นทะลักออกมานะครับผม คือตู้ระบบอ่ะมันเหมาะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ทำฟาร์มแบบสักขนาดนึงแบบขนาดย่อมๆมันก็ใช้ได้นะแบบว่าต้องการพื้นที่แบบว่า100ตู้50ตู้ขึ้นไปอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะประหยัดเวลามากๆเลยในการเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ อย่างอันดับแรกเนาะข้อดีแรกก็คือมันสามารถปล่อยน้ำออกได้ข้อดี2คือสามารถปล่อยน้ำเข้าได้แล้วเวลาที่เราเดินตู้ระบบอ่ะมันก็จะมีตัวที่เป็นระบบไฟ นะครับระบบไฟก็คือเนี่ยไฟส่องสว่างที่ทำให้เราเห็นสีปลาได้ชัดเจนนะครับผมเห็นไหมมันจะมีไฟอยู่ข้างล่าง อันนี้คือมันก็จะรวมอยู่ในชุดที่เขามาเดินมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากระบบไฟก็จะมีเขาเรียกนะระบบออกซิเจน ระบบออกซิเจนอะท่อมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นท่อนี้ไหม ท่อที่เป็นท่อเนี่ยแนวตั้งแนวเนี้ยแนวนอนเนี่ย มันคือท่อที่เอาไว้ เขาเรียกนะเดินปั๊มลม ปั๊มลมอ่ะมาถูกต่อจากข้างบนมาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะผ่านท่อนี้ทุกๆระบบทุกๆแถวอ่ะมันก็จะ ทำให้เราสามารถเนี่ยต่อพวกกองฟองน้ำแบบนี้ได้ นะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับจากการที่เราสั่งทำตู้ระบบนะครับเห็นไหม คือมันก็จะเขาเรียกนะ พอมันเป็นตู้ระบบอ่ะมันจะค่อนข้างเป็นระบบระเบียบมากกว่านะครับอย่างไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ตัว ท่อออกซิเจนอ่ะถ้าสมมติเขาเดินระบบมาให้อ่ะมันก็จะค่อนข้างแบบเป็นระเบียบนิดนึงนะแบบว่าสายมันจะไม่ระยงระยางแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆที่แบบเลี้ยงกะละมังหลายๆกะละมังอ่ะแล้วแบบว่าใช้สายออกซิเจนยาวๆต่อๆไปอย่างเงี้ย หนึ่งเลยอ่ะมันจะไม่เรียบร้อยแล้วสองอ่ะ ลมเวลาที่มันออกจากปั๊มลมมามันจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันจะมีท่ออีกท่อหนึ่งที่มันจะอยู่นี้เราดูนี้ก็ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกว่าท่อพักลม คืออันนี้เห็นไหม อันนี้คือปั๊มลมที่เราใช้เนาะมันเป็นตัวใหญ่อันนี้คือ LP 100แล้วท่อมันก็จะถูกเป่ามาใช่ไหมแล้วก็จะผ่านตัวนี้ก่อนตัวนี้คือท่อพักลม แล้วท่อพักลมเนี่ยมันก็จะไปกระจายตามตู้ต่างๆนานานะครับซึ่งที่ฟาร์มของผมอะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวคือวันเนี้ย เพิ่งพังไปแต่ว่าไอตัวเก่าอ่ะมันใช้มาสัก3ปีแล้วคือ1ตัวมาอยู่มาสัก 3,500 นะครับซึ่ง 3,500 มันอาจจะดูว่าราคาแพงใช่ไหมแต่เพื่อนๆลองดูว่าของที่ฟาร์มเนี่ยมันมีทั้งหมด90ช่องซึ่ง90ช่องอ่ะแรงลมยังดูเหลืออยู่นะเพื่อนๆลองดูความกระเพื่อมของน้ำเนี่ยเห็นไหม น้ำคือลมอ่ะมันออกค่อนข้างดีนะครับเรื่องปัจจัยของออกซิเจนเนี่ยมันค่อนข้างมีผลต่อปลาหางนกยูงเนาะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า บอกไปก่อนคลิปหน้าเนี้ย ว่าออกซิเจนอ่ะถ้าเลือกได้อ่ะผมแนะนำว่าควรมีออกซิเจนแล้วถ้าเรามีอ่ะแต่ถ้าเราเปิดแบบเราเปิดเบาอ่ะเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกองฟองน้ำเนาะ กองฟองน้ำมันคือมันจะหน้าที่การทำงานของมันอ่ะคือมันจะดูดพวกเศษเห็นไหมถ้าลองดูมุมนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะดูดพวกเศษอาหารเข้าไปติดตรงนี้แล้วมันก็จะกรองออกมานะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเปิดไอ้ตัวเนี้ยเบาไปอ่ะสมมติเราผมลองเปลี่ยนเบาไป เนี่ยถ้าเราเปิดเบาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลอะไรนะผมจะบอกให้ คือมันควรต้องให้มันแรงหน่อยเนาะซึ่งเนี่ยตู้ระบบแบบมันก็จะเดินพวกนี้มาให้เห็นไหม ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าวาล์วปรับแรงดันเนาะเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้มันจะเอาไว้ปรับแรงดันแบบว่าเปิดเข้าเปิดออกให้แบบว่าแรงดันมันเยอะเนาะถ้าหมุน เนี่ยมันก็อยู่ที่มือเราเลยเห็นไหมเห็นน้ำก็เพิ่มไหมอันนี้คือแรงไปเนาะ ของที่ฟาร์มก็จะเปิดระดับนี้นะครับคือมันก็จะค่อนข้างกรองเศษพวกแบบเศษสิ่งสกปรกได้ดียิ่งเพื่อนๆที่ใช้อาหารสดอ่ะมันค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับตู้ระบบนะครับผมซึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับถ้าสมมติว่า อยากจะลองเลี้ยงดูก่อนก็แนะนำว่าให้ลองเลี้ยงกะละมังดูก่อนนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าการลงทุนอันดับแรกเลยที่ควรลงทุนอ่ะคือควรลงทุนกับพวก สายพันธุ์ปลาดีๆนะครับผมเพราะว่า คือปลาพวกนี้มันไม่ได้แบบว่าเลี้ยงวันนี้ออกลูกพรุ่งนี้อีก3วันขายได้คือมันเลี้ยงสัก3อาทิตย์2อาทิตย์ มันออกลูกมาคอกนึงลูกคอกนึงรออีก3เดือนถึงสร้างรายได้ได้นะครับซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราแบบไปลงทุนกับแบบว่า ปลาที่แบบว่าเกรดต่ำลงมาหน่อยอย่างเงี้ย คือโอเคแหละมันอาจจะมีมุมสวยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราลงทุนครั้งแรกอ่ะมันควรลงทุนแบบ กับพวกปลาสายพันธุ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเลือกพ่อแม่ดีๆนะครับผมซึ่ง ถ้าแบบเพื่อนๆที่แบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าอยากเลี้ยงปลาสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาสอบถามของที่ฟาร์มได้เลยนะครับที่ฟาร์มอ่ะ ก็มีปล่อยไอ้พวกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยผมก็จะปล่อยเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ของที่ฟาร์มอ่ะอย่างที่เรารู้กันอ่ะมันจะค่อนข้างมีจำกัดซึ่งณตอนเนี้ย ผมมี full red กับ blue tail อ่ะแบ่งอยู่นะครับผมคือคู่ละ700แต่ว่าผมมีอยู่มาสัก 2-3 คู่ได้แล้วผมไม่รู้ว่า คลิปที่ลงไปตอนเนี้ย มันจะไปหมดหรือยังนะครับผมเพราะว่ามันก็มีลูกค้าที่ทักมาสอบถาม แล้วเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าไอ้ full red ของเราเนี่ย หรือ blue tail เนี่ย ลูกของที่ฟาร์มเนี่ยออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับลองดูตู้นี้ อันนี้คือ full red ของที่ฟาร์มแต่อันนี้เป็นไซส์ลูกนะไซส์ประมาณ2เดือน เพื่อนๆลองดูตรงนี้อะไรผมถ่ายให้ดู ดูทรงดูกระโดงคือของที่ฟาร์มมันก็จะเป็นแบบว่ากระโดงใหญ่แล้วก็หางใหญ่นะครับเห็นไหมดูตัวนี้ตู้ดูกระโดงไหมเห็นไหม ไม่เห็นกระโดงไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันคือไซส์2เดือนนะครับผมคือซึ่งผลผลิตอ่ะมันก็คือผลผลิตของปลาของที่ฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆที่ซื้อไปไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า ถ้า ออกลูกมาเนี่ยลูกจะเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมนะครับคืออันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เลยนะครับว่าเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น blue tail ของที่ฟาร์มนะครับเป็นลูกๆเนาะ เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูว่าสมมติว่าเราเลี้ยงอันนี้มาสัก3เดือนแล้วแบบว่าทรงมันไม่สวยอย่างเงี้ย เท่ากับว่ามันขายไม่ได้เลยนะครับผมอย่างที่ผมย้ำนะว่า ถ้าลงทุนอะลงทุนกับแบบว่าสายพันธุ์ก่อนดีกว่านะครับผมเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็ ถ้าแบบว่าหลังจากนั้นอะจะลงตู้อะไรเงี้ยก็ตามงบประมาณท่านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามอื่นๆอีกก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยแล้วก็หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรอยากรู้อะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ